ครับผมเราก็มาอยู่กับประแจ ร้อยสิบสอง เอ นะครับมีชื่อแล้ว มันจะมี A ถ้ามันมี A B เนี่ยก็คือมันจะมีสองประแจนะแต่อยู่ฝั่งโน้นตรงนึงอะฝั่งตรงกับ แถวหน้าเครื่องกันนะ นี่ครับ เมื่อกี้เป็นประกับรางมันเป็นท่าเปิดใช่ไหมคือตอนนี้นี่ลิ้น ไฟไปฝั่งไหนนะนี่ลิ้น ลิ้นประแจในตรงนี้ ลิ้นเปิดนี่ก็คือเปิดเข้าทางทางสอง ไอ้ทาง ทางขวาลิ้นเปิดตรงไหนรถไฟก็จะวิ่งเข้าทางนั้น ใช่ไหม ดูลิ้นดูลิ้นลิ้นประแจ ใครใครไม่เคยเห็นเลยลิ้นประแจเนี่ย ลิ้นประแจ <laughs> เนี่ยในกลุ่มประแจ เป็นไฟ อันนี้เป็นประแจกลไฟฟ้านะครับ แต่สั่งโดย สั่งการโดยหอสัญญาณ ประกับ กลับ กลับไปมา ถ้ากลับ A ปุ๊บ B ก็จะตามปุ๊บกลับตามเลย B ฝั่งนู้นโอ้ นู่น ตรงนู้น อ่านะครับ นี่ครับ จะถ้าไปเจอกลับกลับมาทางทางขวาปุ๊บเข้าทางตรงฝั่งนี้นะตรงฝั่งนู้นอ่ะ ไอ้ประกับรางตรงนู้นนก็จะ ก็จะ ปิดนะก็ เหมือนทำไม่ทำ เหมือนเขา เป็นระบบ safety นะ เพราะตรงนู้นก็ นะเนาะ